บอสไปทำงานหรือยังคะ เอ้า สิบ่ไปแล้วบ่คะ แยกกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
สองเพลงสองเพลงผมแสวงเพลงหัก
ข้อยบ่ค่อยมักเบิ่งหมอลำปานใด ข้อยมักเบิ่งแต่พระเอก <laughs>
เที่ยรู้
คือว่ามื้อแลงเราสิไปเบิ่งงาน เพราะว่าเราสิตั้ง เราสิตั้งวงใหม่เดะ เราต้องไปเบิ่งงานเดะ
เพิ่นสิตั้งวงแข่งเฮาแหมเพิ่นมีโปรเจกต์สิตั้งวงแข่งเฮาแล้ว
หมอลำคณะ
คณะใด หมอลำใจเกินร้อยบ่
ใจเกินแสนเป็นคู่แข่งเฮา
สวัสดีทีมงานใจเกินแสนค่ะพุ่นน่ะ ชัดเจนเลย หมอลำใจเกินแสนเดี๋ยวข้อยเฮ็ดป้ายเอง เขียนป้ายเลยเนาะ เฮ็ดป้ายเลย
ผู้ใดประมาณบุรีถือว่าพลาดนะพี่น้องพลาดอย่างแรงพลาดอย่างแรง